สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีคำถามจากทางบ้านที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าสายฟลูโรเบอร์เนี้ยต่อกับสาย พี อี เบอร์นี้ได้ไหมสำหรับนานานะตกปลามือใหม่นะครับที่เขาจะเลือกซื้อสายฟลูโรสักม้วนหนึ่งผมจะตอบแบบนี้ครับการที่เราจะไปตกปลาครั้งหนึ่งเนี่ยคนที่มีคันเบ็ดไปชุดเดียวนะครับโหลดสาย พี อี เบอร์เดียวไปเลยอย่างอาจอย่างเช่น พี อี หนึ่ง ใช้สาย พี อี เบอร์เนี้ยเราต้องใช้สายฟลูโรเบอร์นี้เท่านั้นไม่ต้องไปคิดแบบนั้นครับเราเลือกใช้ที่มันครอบคลุมไปเลยเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างสักสองข้อนะครับว่าใช้สาย พี อี เบอร์เนี้ยใช้ช็อคเบอร์อะไรให้มันครอบคลุมในแต่ละงานในแต่ละแบบการตกปลากันข้อที่หนึ่งนะครับผมจะยกตัวอย่างหมายข้างทางตกปลาช่อนชะโดอันนี้จะเอาจากประสบการณ์ผมเลยนะข้อที่หนึ่งนะครับเวลาผมจะออกไปตกช่อนชะโดข้างทางเนี่ยผมจะใช้เป็นสาย พี อี สอง ผมก็จะใช้ฟลูโรเป็นเบอร์ สี่สิบ ก็คือ สี่สิบ ปอนด์เลยเผื่อผิดคิวเจอชะโดใหญ่ๆอย่างนี้ก็สามารถรับมือได้ไปเจอช่อนเล็กๆก็ยังมี action เหยื่อหรือนะนะอยากไปตกปลาช่อนอย่างเดียวไหนวันนั้นก็มีแต่ปลาช่อนอย่างเดียวก็เลือกเป็น ยี่สิบ ปอนด์ได้นะครับหรือมีชะโดอย่างเดียวก็เป็น สี่สิบห้าสิบ ปอนด์ได้ข้อที่สองนะครับที่ผมจะไปตกก็คือวันนั้นจะไปตกปลาทะเลก็คือมีปลาเก๋าปลากระพงปลาสากอะไรประมาณนี้ทั้งสามตัวเนี้ยเอาจริงๆใช้สายช็อคคนละเบอร์กันเลยตกปลาเก๋าต้อง สี่สิบห้าสิบ ปอนด์ไปเลย หกสิบ ปอนด์นะครับมุดรูแน่นอนนะครับปลากระพงอาจจะไม่มุดอาจจะใช้เป็น สามสิบ ปอนด์สี่สิบ ปอนด์ได้ปลาสากใหญ่เลยอันนี้กัดสายขาดแน่นอนก็ต้องใช้ช็อคสี่สิบ ปอนด์ห้าสิบ ปอนด์แล้วก็ต่อสลิงไปอีกทั้งสองข้อเนี้ยในแต่ละแบบตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองเนี่ยตัวอย่างที่หนึ่งก็คือปลาคนละขนาดคนละไซส์กันเลยใช้ช็อคคนละปอนด์แต่มันเลือกสามารถเลือกที่มันครอบคลุมได้ตัวอย่างที่สองก็คนละปอนด์เหมือนกันนะครับก็สามารถเลือกใช้สายที่มันครอบคลุมได้ก็สัก สี่สิบ ปอนด์ข้อที่สองก็เป็น สี่สิบ ปอนด์ไปเลยนี่ก็เป็นสองตัวอย่างนะครับที่ผมนำมาแนะนำกันนะครับก็เป็นปลาคนละแบบเลยก็สามารถเลือกใช้สายที่มันครอบคลุมได้นะครับก็คือสายตัวเดียวผูกช็อคทีเดียวก็สามารถออกไปตกปลาได้ทั้งสองแบบแล้วนะครับถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Youlovefishing ด้วยนะครับสวัสดีครับ